นี่สบายดีทุกคนนี่ต้มปลา ต้มปลานิลทุกคน นี่ ต้มเองหม้อใหญ่ทุกคนเด้ ต้มปลากินแซ่บๆมื้อนี้ปลานิล อ่ะพอกันในโต๊ะทุกคน สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่า มื้อนี้มากับแม่บ้านอีกแล้วใส่เสื้อคือกันอีกต่างหากทุกคน
สบายดีมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องบ่มีหยังหลายหรอกต้มปลานิลให้พ่อใหญ่บ้านเพิ่นไปซื้อมาต้ม
มามาพี่น้องกับข้าวกับน้ำเฮามื้อนี้ก็ได้ปลานิลมาทุกคน
ฮ้อนหลาย อืมอันนี้
ต้มยำปลานิล
อันนี้แหนมมันเฮ็ดเองพ่อบ้านเพิ่นเอาไปกินแล้วมื้อเช้านี่
นี่ครับ กับส้มเนื้อทุกคน กับส้มเนื้อ กับแจ่วผักกาดผักแกมก็สิมีแต่นี่แหละผักกาดแล้วก็มะถั่ว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแล้ว
เก็บมาในสวนใหม่ๆทุกคนผักกาดก็เก็บมาในสวนเพื่อน นี่กับพริก กับอ่ามะละ
ไปบ้านกินก่อนเด้อหิวข้าว
มามาทุกคน บ่อะไรห้างก่อนจะลงมือก็ฝากกด
น้อเว้าผิดเว้าถูกอยู่
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเป็นกำลังใจให้บ่าวทองหน่อยเด้อทุกคน นี่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวคือเก่านี่เอาไว้ข้างล่างนี่ทุกคน มามา บ่อะไรห้างเนาะลุย หิวแล้ว กินต้มปลาแซ่บๆนำกันทุกคนมา คำได้แหกหมานนี่นี่ปลาตัวบักใหญ่ทุกคนดิ ซื้อมาตัวหนึ่ง เจ็ดสิบกว่าบาทตัวหนึ่ง อืมนัวคักพี่น้องเอ้ย มามา นี่อันนี้ก็ ส้มซีนส้มเนื้อทุกคนเลย แม่บ้านมันคั่นให้ นี่พริกเข้ากันเข้ากัน อืม อืม ใส่จานทุกคน อืม อืม สดน้ำร้อนๆทุกคนเลย อืม ตอนแม่บ้านเพิ่นต้ม บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนนะ ถ่ายตอนมัน <coughs> ตอนมันอ่า เพิ่นเอาออกแล้ว คาอยู่หม้อเลยถ่ายให้เบิ่งจักหน่อย บ่ได้ถ่ายทุกคนเอ้ยมันยั่วๆหลาย นี่ ส้ม แหนม อืมถั่ว ปลูกเองหวานหวาน อืม นี่เราซื้อมาต้มกินเองต้องแซ่บทุกคน ซื้อก็มากินจักเป็นจังได มันบ่ค่อยแซ่บปานใด ซื้อกินเองมันสินัว
เราอยากก็มากินเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่สอน
ซื้อกินหั่น ค่อยว่านะเขาบีบมะนาวใส่มันสิบ่ค่อยปานใด ใส่มะนาว มันสมบ่นัว ใส่ใบมะขามนี่สินัว อืม แคนเข่าทุกคนนะ โอ้ แม่บ้านเพิ่นยัดพริกหลายหน่วยเนี่ย บ่เห็นข้างในงัดเพิ่นสองสามสองสามหน่วยคำหนึ่ง อืม พริกขี้หนูก็ปลูกเองทุกคน ไปเก็บอยู่แต่ละมื้อ อืม ต้มใส่ใบมะขามอ่อนโอ้คักขนาด ส่วนน้ำร้อนๆ
เยอะแยะ
กัดพริกทุกคน ทำให้มันมัน
หมกพริกก็สองสามตะกร้าเลยพี่น้อง แม่นบ่พ่อมึงคือหั่น อืม เรื่องพ่อบ้านเพิ่นบ่อิ่ม
เต็มตะกร้ากินคนเดียว หืม นัวคัก มาแล้วทุกคน มากินต้มปลาน้ำกันแซ่บๆ
แซ่บพี่น้องเอ้ย กินบ่หัวมันเนี่ยอ่ะใส่จานจ้ะมา
อืม หมางหัวมัน
ใส่ไว้กระล่างดีๆนะพี่น้องบ่เละ
มันเปื่อย
บ่เละทิ่มได้เพราะว่ามันงามปลาปลาไม่ไหม้
ใส่มันแซ่บใส่มัน ใส่ปลา
มาสิเฮ็ดก้อยมันเฮ็ดบ่ทันยุงหลายๆพี่น้อง เฮ็ดละ ยุงหลายๆ
เดี๋ยวเท่าหนาเท่าหนาก่อนเฮ็ดเฮ็ดก้อยสู้กินทุกคน เฮ็ดก้อยปลานิล สู้กินแซ่บๆ มื้อนี้มันมาค่ำหลายไปตลาดมามันมืด ยุงก็หลายหลาย บ่ไหวยุงหลายโพด
เพราะว่าแม่บ้านก็ซักเครื่องแม่พี่น้องเอ้ย
วัดทางเหนือนี่แหละ ไม่ไกลเท่าเออนี่แหละ วัดวัดสาขาโอ้สาขาไกลอ่ะ มา ไกลนี่เดียวเนี่ย
เครื่องไปนำ ยุงก็หลาย
ปลาใหญ่เขาต้มนี่มันสิมันสิแซ่บมันสิมันทุกคน กลางบ่ค่อยหลาย มีแต่เนื้อ ปลาตัวใหญ่มันสิแซ่บคันเราต้ม <coughs> มาหัวก่อน
เที่ยวมันไม่ไปมาไทยก็ ปากน้ำมีเลย เนี่ยตอนนั้นเดียว เราใกล้ มา นั่งมอเตอร์ไซค์
สดน้ำกันไปหน่อย
หน้าตุ๊กตุ๊กว่าแปดสิบบาทสบายสบาย
อืม
เอาไปแม่หัวขา น่ะ
อืมมันเหนียว มันคือหัวคาด้วยคอยปลูกฮะคาเหลืองมันจะกรอบอันนี้มันเหนียว คาซื้อมา
หมูเยอะแยะตลาดโอ้กลัวมันมัน
มันเหนียวมันมันสิบ่กรอบ ก็ปลูกมันเป็นคาเหลืองคน
นี่เลยประมาณนี้
คาเหลืองมันสิกรอบนะครับมันแก่มันกรอบ มัน มันบ่ขึ้น
เพื่อเพื่อที่ไหนเนี่ยตัวหมูต้มมัน
ปลูกต้นหนึ่งโอ้เป็นกอบักใหญ่
มีอะไรอ่ะหมูตัวเดียวเนี่ยหน้า
ค่ะพริก
เขาเขาลดราคาละเขาลดราคาละ
โอ้มันคักขนาด แซ่บเลย ต้มปลา
เราไม่ได้อยู่ร้านตัวเองไม่ได้อยู่ร้านตัวเอง
อืม
ก็อยู่ร้าน
อืมผักกาด ผักกาดปลูกกับบุคคลใหญ่ทุกคนเนี่ยเนี่ย
ดินดินบ่งาม
อืม
มันหนัก ปลูกไปจังซี่พอได้เก็บกินพี่น้อง เขาบ่ได้ปลูกขาย
หน่อยๆค่อยๆค่อยแลก็พอได้เก็บอยู่
เขาบ่ได้ปลูกขายพี่น้องเขาปลูกเก็บกิน บางทีบอกเพื่อคือกัน
ผักปลอดสารพิษเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ย
บอกเพื่อกัน เขาบ่ได้ปลูกขายบางทีพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่มะเขือบ่เก็บมันในต้นเองเห็นบ่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่ นี่ พอหวานเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็ไปเก็บมะเขือ จังซี่แหละ พี่น้องเอ้ย เฮาอยู่ไสเฮาขยัน เฮาก็บ่ตายดอกพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าพอได้กิน
อืม
หญ้าเฮาบ่กินได้กินผักเพราะ
เนี่ยอันนี้ก็หญ้ากันเนี่ยอืม ผักหญ้า
ผักหญ้าคาพื้น
อืม ส่วนเนี่ยหวานหวานทุกอย่าง จอแปรคือกันเนี่ย ไปซื้อตลาด
อือ
ลองกินเทียบกับต้นนี้นะ ซื้อที่ปลูกเองบ่ได้ปลูกเองเนี่ยหวาน
นี่พี่น้องเอ้ยปุ่น
จะไปซื้อตลาดนี่
มันยังพักมันยังคือมันใหญ่มาดีแล้วจ้ะ
ซื้อตลาดมีแต่กรอบซื่อ
เบิ่งซอยเขาเนี่ยพี่น้องเพิ่น ไป ก็สิป้าเฮ็ดพันธุ์เนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดพันธุ์เนี่ย
เกือบเป็นเม็ดพุ่นนะความยาว
ปลูกไว้พอได้กินพี่น้องเวลาเฮาไว้ไปตลาดจะดีเฮาก็ เก็บ
อืม นัวครับ อืม มันมัน
กินเบิด ในบ้านอิ่มน่ะ
อ๋อพี่น้องคำคำสุดท้ายเนี่ย
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
นี่ พริกลูกโดดสามหน่วย
อืม อืม
อืม
แซ่บปานหยัง
สดน้ำเพิ่มอีกน้ำนัว
แซ่บบ่
แซ่บเพิ่มหน่อย
แซ่บแฮะมากล่ะ
โอ้ทุกคนนะ
มื้อมื้อเช้านี่
เบิดความบรรยาย
มื้อเช้านี่ก็ลุกแต่เช้า
สุดยอดจังสิต้มปลามาเนี่ย
ห่อหมกใบฮุ่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต้มปลากับส้มเนื้อ โอ้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บอีกเมนูหนึงเอาพี่น้องเอ้ยอิ่มน้ำสำราญคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ ถ้ามากะช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามสิ่งที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนซ้ำนี้แหละเดี๋ยวสองคนสิ ลาเพียงเท่านี้แหละเอาเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สบายดีบ๊ายบา
บาย
ย